เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช จึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เยาวชนไทยได้มีแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้สังคมไทยก้าวไปในโลกกว้างอย่างเต็มภาคภูมิ อพวช ร่วมสร้างสรรค์สังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
เป็นไงลูก นี่ อ่านวิทยาศาสตร์ให้สนุกนะครับ
เปิดสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่ก้าวหน้าทันสมัยกับวารสาร อพวช สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน สนุกทุกตัวอักษร มหัศจรรย์ความรู้หน้าต่อหน้า เพิ่มพูนความรู้คอลัมน์ต่อคอลัมน์ พัฒนาความรู้มุ่งสู่อนาคต ด้วยโลกแห่งวิทยาศาสตร์ใกล้มือคุณ มีวางจำหน่ายที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 02 577 9999 พบกับรายการวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนที่จะพาน้องๆผจญภัยไปในโลกวิทยาศาสตร์เพื่อค้นหาคำตอบรอบตัวทั่วไทยกับรายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช ทุกวันศุกร์ 16:30 น.ถึง 17 น.ทางทีวีไทยทีวีสาธารณะและทุกวันเสาร์ 9 น.ถึง 9:30 น.ทาง Hit Station สนใจติดต่อซื้อได้ที่อพวช 02 577 9999
ช่างคิด ช่างสังเกต เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกตเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
รายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช.
โอ๊ย เกตทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อย่านะพี่จะดูหนังเกตอย่าเพิ่งยุ่ง
อ้าวในเก็ต เปิดสงครามหมอนซะแล้ว
โถ่ยโถ่
ชีวิตนี้
ยโถ่ย
ไม่มีอะไรเฮ้ย
โถ่ย พี่ตั้มทำไมไฟถึงดับอ่ะ
พี่ว่าสงสัยคนใช้ไฟมากเกินแน่เลยเนี่ยไฟก็เลยดับเนี่ย
เอาแล้วทำไมโรงไฟฟ้าทำไมไม่ผลิตไฟต่อจ่ายไฟมาดิ
อุ้ย
ทำไมเขาไม่จ่ายไฟต่อ
เอางี้ถ้าเกิดว่าวันไหนพี่พาเกตไปโรงไฟฟ้าเนี่ยแกอย่าลืมถามนะว่าทำไมเขาไม่ผลิตไฟให้พอกัน
โอเค
โอเค ตอนนี้พี่อ้าวไฟมาพอดีเลย
วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตจะพาเราไปเรียนรู้ประโยชน์ของพลังงานน้ำที่เขื่อนยันฮี หรือเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้ง และเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทย แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาประโยชน์ของพลังงานน้ำจากเขื่อนภูมิพลนั้น เรามาศึกษาประโยชน์ของเขื่อนกันก่อนดีกว่าไหมล่ะครับ เขื่อนคือกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกั้นการไหลของแม่น้ำเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ในทางชลประทาน เขื่อนเนี่ยมีอยู่ 3 ชนิดหลักๆครับ นั่นก็คือเขื่อนหิน เขื่อนดิน แล้วก็เขื่อนคอนกรีต เขื่อนหินนั้นก็คือเขื่อนชนิดวัสดุถม ซึ่งอาจจะเรียกว่าเขื่อนหินถมหรือว่าเขื่อนหินทิ้งก็ได้นะครับ อย่างเช่นที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนชนิดที่ 2 ก็คือเขื่อนดิน อันนี้จะเป็นเขื่อนซึ่งก่อสร้างด้วยดินเหนียว ซึ่งเป็นดินประเภททึบน้ำอย่างเช่นที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้นะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชียอาคเนย์ ส่วนฝายก็คือสิ่งก่อสร้างขวางหรือว่ากั้นทางน้ำเอาไว้ ซึ่งปกติแล้วมักจะกั้นลำห้วยลำธารขนาดเล็กในบริเวณต้นน้ำหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงๆให้สามารถกักตะกอนเอาไว้อยู่ได้นะครับ แล้วช่วงที่น้ำไหลแรงก็สามารถชะลอการไหลของน้ำให้มันช้าลงมาได้อีก ความต่างระหว่างเขื่อนกับฝายก็คือขนาดและความสูง เขื่อนจะสร้างสูงกว่าลำน้ำเดิม แต่ฝายจะสร้างไม่สูงกว่าลำน้ำเดิมครับ พลังงานน้ำนี่ไม่เหมือนกับทรัพยากรอื่น ซึ่งมีการใช้ไปแล้วมันก็จะมีวันหมดไปจากโลกนี้ แต่ว่าน้ำนี่สามารถมีได้ทุกๆปีนะครับ แล้วก็ยังเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักคุณค่าของน้ำนะครับ ใช้กันอย่างประหยัด เพราะถึงน้ำจะไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้ แต่ก็มีเวลาที่เราจะขาดแคลนน้ำกันได้ ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปเขื่อนภูมิพลกัน
ช่างคิด ช่างสังเกต
ระยะทางจากกรุงเทพไปจังหวัดตากก็ประมาณ 425 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางสายพหลโยธิน ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมง จากนั้นก็มีทางแยกซ้ายมือเพื่อเข้าอำเภอสามเงา ซึ่งเป็นทางเข้าเขื่อนภูมิพล ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็จะเห็นป้ายเขื่อนภูมิพลใหญ่ยักษ์
People always talk about
เอาปั่นเข้าไปเอา ดูสิสันเขื่อนทั้งโค้งทั้งยาวขนาดนี้เอาแล้วมันจะไหวไหมล่ะนั่นเอา หลังจากได้ขี่จักรยานบนสันเขื่อนจนสมใจแล้วพี่สุบินหัวหน้าแผนกเดินเครื่องกะ 3 กองเดินเครื่องของเขื่อนภูมิพลก็จะพาตั้มเอ๋ยเก็ตไปรู้จักกับเขื่อนภูมิพลให้มากขึ้นและหลังจากนั้นก็จะพาไปสำรวจโรงไฟฟ้ากัน
กี่เมตรนะครับเนี่ย
ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับน้ำประมาณ 232 เมตร ระดับกักเก็บน้ำสูงสุดที่นี่ระดับเท่าไหร่พวกเรารู้ไหม ใช่ ตัวเลขแสดงอยู่ตรงผนังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถึงตรงโน้นด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับ นี่คือระดับน้ำที่เคยขึ้นสูงสุดนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับของเขื่อนภูมิพลจะกั้นแม่น้ำปิงครับที่อำเภอเชียงดาวมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มากักเก็บน้ำที่ไหลลงแม่น้ำปิงแล้วมาที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลที่นี่นะครับ ตรงที่เราเห็นนี้นั่นนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำสำหรับที่จะส่งน้ำผ่านลงไปหมุนเครื่องข้างล่าง ต่อไปเรามาดูท่อส่งน้ำนะครับ ว่าน้ำที่ผ่านประตูระบายน้ำแล้วนะครับ ผ่านลงไปท่อส่งน้ำท่อส่งน้ำมีขนาดใหญ่ขนาดไหน
อันนี้คือปล่อยน้ำออกมาแล้วเหรอคะ
สวยไหม ใช่ตรงโน้นคือน้ำที่เราปล่อยออกมา ปล่อยจากด้านบนใช่ไหมคะผ่านท่อลงมา
อืม ค่ะ
แล้วก็มุดลงไปใต้ดินตรงนี้ไป
ค่ะ
หมุนเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยน้ำออกไปข้างนอก
อ๋อระดับท่อจะสร้างเอาไว้ต่ำกว่าระดับน้ำในเขื่อนแล้วก็ปล่อยน้ำจากในเขื่อนลงมาตามท่อเพื่อเอาไปหมุนกังหันแล้วเมื่อกังหันหมุนก็จะทำให้ไดนาโมหมุนก็ไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้
อย่างที่พี่บอกพวกเราไปว่าท่อนั้นเป็นท่อที่ 8 ถูกไหมคะ
ค่ะ
เขื่อนภูมิพลนี้นะครับมีคุณสมบัติมีเครื่องที่ 8 ที่มีสามารถที่จะนอกจากจะปล่อยน้ำจากด้านบนลงมาแล้ว ผลิตกระแสไฟฟ้าออกไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำแบบสูบกลับได้ด้วย นั่นก็คือเราสามารถที่จะสูบน้ำจากข้างล่างขึ้นมาเก็บไว้บนอ่างใหญ่ได้ โดยผ่านท่อที่ 8 เพียงท่อเดียวนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเครื่องที่ 8 ที่สามารถทำได้ เดี๋ยวเรามาดูอะไรฝั่งนี้กันอีกนิดหนึ่งน้ำที่เรามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั้นก็เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนรูปของการ ใช้พลังงานนั่นเองนะครับ นั่นก็คือวัตถุหรือว่าสิ่งของในโลกนี้ทุกอย่างจะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่ในตัวเอง พลังงานศักย์ก็คือพลังงานที่อยู่นิ่งๆนะครับ
เหมือนน้ำที่อยู่นิ่งๆอ๋อครับ
เหมือนน้ำที่อยู่ในอ่างนี้เหมือนกันครับ
ถูกต้องนะครับ ก็เหมือนน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำนี่เหมือนกัน ถ้าระดับน้ำสูงมากก็จะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่มาก เราก็จะนำพลังงานศักย์นี่แหละ มาทำประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยปล่อยไปตามท่อ เมื่อน้ำเกิดการเคลื่อนตัว น้ำก็จะเคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนื่องจากแรงดึงดูดของโลก นั่นก็คือการเปลี่ยนรูปของพลังงานศักย์ให้เป็นพลังงานจลน์ละครับ และแรงของน้ำนั้นก็จะไปพัดกังหันให้หมุน ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานจลน์ให้เป็นพลังงานกล โดยกังหันก็จะไปปั่นไดนาโมให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไงล่ะครับ
เดี๋ยวเราลงไปดู โรงไฟฟ้ากันนะครับว่ามีอะไรให้เราศึกษาได้อีกบ้าง
ค่ะ อ่ะ
ได้ครับ
เย่ไปยังไงคะเนี่ย
ได้เห็นลิงแล้ว
เดี๋ยวเราลงลิฟต์ไปนะครับ
แล้วคุณพี่สุบินก็พาตั้มเอ๋ยเก็ตไปดูโรงงานผลิตไฟฟ้า ซึ่งอยู่ต่ำลงไปจากสันเขื่อนถึง 154 เมตรเชียว โอ้โห สูงปรี๊ดลิฟต์คงต้องลงมาเร็วมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย พูดแล้วเจียว เหตุที่เขาต้องทำโรงงานผลิตไฟฟ้าเอาไว้ต่ำกว่าสันเขื่อนมากๆ ก็เพราะว่าถ้าความสูงยิ่งมาก ความต่างระดับของน้ำจากข้างบนถึงข้างล่าง มันก็จะยิ่งมีมาก ก็จะยิ่งได้พลังงานในการไปผลิตกระแสไฟฟ้ามากขึ้นไงล่ะครับ
เป็นไงดูจากข้างบนกับดูจากข้างล่างต่างกันไหมครับ
ข้างบนเล็กนิดเดียว
ท่อส่งน้ำเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 เมตรครึ่ง แล้วแต่ละท่อเท่ากันไหมลองดูสิ
ถูก
เท่าค่ะ
อันนี้ท่อของท่อเครื่องที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
เครื่องที่ 1 และสุดท้ายก็คือเครื่องที่ 8
แปด
แปด
ซึ่งเครื่องที่ 8 เป็นไงสามารถปล่อย
ดู
ดูดน้ำ
น้ำลงมาได้แล้วก็ดูดน้ำได้นะครับเพียง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แค่เครื่องที่ 8 เครื่องเดียว
อุ้ยแล้วอย่างนี้นี่น้ำอยู่ตรงระดับไหนอะคะแล้วทำไมท่อยังมันสูงจังเลยอะคะ
เรื่องของความสูงนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ใต้น้ำลงมามากเลยระดับน้ำอยู่โน่นอยู่เหนือท่อขึ้นไปอีกนะครับอยู่เหนือท่อขึ้นไป
โอ
เมื่อ้กี้เราอยู่ตรงนี้
อีกความสูงของน้ำตอนนี้นะฮะอยู่เหนือท่อขึ้นไป ถ้าระดับน้ำยิ่งสูงเราก็จะยิ่งผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มาก
พี่ครับแล้วน้ำเยอะขนาดนี้ครับแล้วตอนสร้างเขื่อนนี้สร้างลำบากไหมฮะ
ตอนสร้างเขื่อนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำแถวบ้านเราเป็นแม่น้ำปิงแถวบ้านเราซึ่งไม่มีความสูงมากนัก
อืม อืมอืม
นะครับ วิธีการสร้างเขื่อนเขาก็จะเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำเสียก่อนเราก็จะขุด เป็นอุโมงค์ให้น้ำเนี่ยไหลไปทางอุโมงค์อ้อมไปทางอื่นซะก่อน
อ๋อ
ใช่ครับใช่อ้อมไปทางอื่นเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็สร้างตัวเขื่อนพอสร้างตัวเขื่อนเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ปิดอุโมงค์นั้นซะแล้วก็เริ่มกักเก็บน้ำนะครับ
อืม อ๋อแล้วทำไมเขื่อนมันถึงมีลักษณะโค้งเป็นแนวนี้ไปอะครับ
แถวนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหินนะครับเป็นภูเขาหินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมาะที่จะสร้างเขื่อนที่เป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับและการที่เราใช้เขื่อนคอนกรีตรูปโค้งเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการให้แรงปะทะของน้ำเนี่ยมาเจอตัว
อืม
ลดลง
เขื่อนแล้วก็กระจายแรงตามตัวเขื่อนความโค้งของตัวเขื่อนไปแล้วก็ให้เขาหินสองด้านนะครับช่วย รับแรงปะทะของน้ำนะครับ นี่ก็คือเป็นเหตุผลในการที่เราสร้างเขื่อนโค้งที่นี่
มันก็ขาวมันก็ขาว
เขื่อนภูมิพลแห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2496 และเปิดใช้เมื่อเดือนมิถุนายน 2507 รวมเวลาเปิดจ่ายไฟฟ้าถึงปัจจุบันนี้ก็ 45 ปีแล้วล่ะครับ ตอนเปิดใหม่ๆก็ใช้ชื่อว่าเขื่อนยันฮีนะครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระปรมาภิไธยให้เป็นชื่อเขื่อนว่าเขื่อนภูมิพล เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500
คราวนี้เรามาดูซิว่าโมเดลนี้บอกอะไรกับพวกเราบ้างนะครับเมื่อกี้เราอยู่สันเขื่อนตรงไหนครับเกตชี้ซิ
อืมครับ
สันเขื่อนก็คือขอบบนสุดของเขื่อนตรงที่เห็นอยู่นี่แหละครับ มีความยาว 450 เมตร อันนี้ก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ข้างบนนี้นะครับเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เป็นไดนาโม ส่วนข้างล่างก็เป็นตัวกังหันน้ำ กังหันน้ำนี้ก็จะเป็นตัวรับแรงดันของน้ำที่ส่งมาจากด้านบนมาหมุนกังหันน้ำ พอกังหันน้ำหมุนก็จะทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ด้านบนในแนวดิ่งเดียวกันนี้หมุนตามด้วยความเร็วรอบที่เท่ากัน นั่นก็คือเร็ว 150 รอบต่อนาที จากนั้นก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ กระแสไฟฟ้านี้เมื่อผลิตได้แล้วก็จะส่งมาที่ลานไกไฟฟ้า ไอ้ตรงเมื่อกี้นี้ที่เราอยู่ข้างบนสันเขื่อนแล้วเราเห็นใช่ไหมล่ะครับว่ามีลานไกไฟฟ้าเป็นโครงเหล็กโยงใยกันอยู่ ตรงนั้นแหละครับก็จะมีระบบส่งไฟฟ้าหรือว่าสายไฟนั่นเอง มีทั้งหมด 4 วงจร ไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมานั้นก็จะถูกส่งไปยังบ้านเรือนกันต่อไปแล้วครับ
อันนี้ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง
ไม่เห็นเหรอ
หรือว่าตัวไดนาโมขนาดใหญ่ของเขื่อนนะครับ
เอาอยู่ข้างล่างนี้เลยเหรอ
เราต้องอยู่ข้างนอกเกตเราต้องอยู่ข้างนอกเอ๋ยด้วยนะครับ เส้นสีเหลืองแดงนี่คือป้องกันไม่ให้คนเข้าไปข้างใน เพราะว่าข้างในนี้เรามีกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับ
และที่เห็นเรียงรายเป็นสีส้มๆอยู่นี่ก็คือไดนาโมของท่อส่งน้ำแต่ละตัวครับ และที่มีไฟติดอยู่นั่นก็คือตัวที่กำลังทำงาน แต่เอ๋ ไหนเนี่ยทำไมมันนับแล้วมันได้แค่7ตัวล่ะ มันหายไปไหนตัวเนี้ย
เหตุผลที่เขาเอาเครื่องที่8ไปไว้ต่ำกว่าเครื่องอื่นๆเพื่อที่จะให้สามารถที่จะสูบกลับได้
ดู
เราเข้าไปห้องควบคุมกันดีกว่า
เข้าไปดูห้องควบคุมไฟ
ได้เลยครับ
โอเคครับไป
ต่อไปไปห้องควบคุมกันครับ
เห็นอุปกรณ์เครื่องจักรกันแล้ว คราวนี้ก็ต้องไปดูว่าจะควบคุมให้มันทำงานได้ยังไง โอ้ยแผงควบคุมเยอะแยะไปหมดเลย คอมพิวเตอร์เหล่านี้นะครับจะมีตัวเลขบอกเอาไว้ด้วย นั่นก็หมายถึงเลขที่ของท่อส่งน้ำจะได้รู้ว่าท่อหมายเลขที่เท่าไหร่กำลังทำงานอยู่ หรือว่าตอนนี้มีปัญหากับท่อไหนบ้าง
ลงไปดูส่วนที่มันหมุนได้จริงตอนนี้ครับผม
บุ้ม จริงครับ
Let's go
เฮ้ย let's go
คุณสุบินจะพาเด็กๆไปดูส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้ไดนาโมสีส้มๆข้างบนที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่เนี่ยมันหมุนและก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า นี่ก็คือแกนเหล็กขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างกังหันน้ำที่อยู่ใต้พื้นนี้กับไดนาโมที่อยู่ด้านบนโน้น เมื่อน้ำถูกปล่อยจากเขื่อนผ่านท่อส่งน้ำมา แรงของน้ำก็จะมาหมุนกังหันน้ำกังหันก็จะหมุนแกนเหล็กให้ไปปั่นไดนาโม ไดนาโมก็จะผลิตกระแสไฟฟ้า ไดนาโมคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า ไดนาโมนั้นก็ประกอบไปด้วยขดลวดและก็แกนแม่เหล็ก ซึ่งมีขั้วแม่เหล็กที่แตกต่างกัน เมื่อใช้พลังงานกลหมุนแกนแม่เหล็ก ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กตัดกับขดลวด แล้วก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวด พลังงานจากธรรมชาติล้วนๆ
พวกเรามาเขื่อนได้เห็นประโยชน์ของเขื่อนแล้วนะครับ แล้วก็ได้รู้ระบบต่างๆของเขื่อนกันทุกระบบพวกเราก็จะได้ไปเที่ยวชมสถานที่ที่น่าสนใจในเขื่อนทั้งหมดขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกและก็ปลอดภัย
ค่ะ ขอบคุณพี่
ครับขอบคุณอีกรอบครับ
การปั่นจักรยานก็เป็นการทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะครับ เพราะการปั่นจักรยานนั้นเป็นการใช้พลังงานกล เราสามารถเชื่อมต่อการหมุนของล้อจักรยานกับไดนาโม เพื่อทำให้เกิดไฟแสงสว่างในเวลากลางคืนได้ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เช่นเดียวกับการผลิตกระแสไฟฟ้าของเขื่อนภูมิพลนี่แหละครับ
สวัสดีเมืองไทย สวัสดีค่ะ
อ้าว นั่นในเก็ตเล่นอะไรอ่ะเปียกปอนหมด
ช่างคิด ช่างสังเกต
หลังจากที่ไปดูเขาใช้พลังงานน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงกันแล้วนะครับ ทั้งเก็ตกับเอ๋ยก็ยังมีข้อสงสัยตามประสาเด็กช่างคิดช่างสังเกตนั่นแหละในตั้มเขาก็เลยชวนทั้งสองคนมาทำการทดลองสนุกสนุกเกี่ยวกับพลังงานน้ำกัน นั่นมีอุปกรณ์ประกอบซะด้วย
นี่
เห็นอยู่ตั้งนานแล้วผมยังสงสัยอยู่เลย
แบบจำลองการผลิตไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพลนี่ไงนี่ดูนี่เลยนี่นะมันก็เปรียบเหมือนกับ
จะเอามากินข้าวครับ
ไม่ใช่นี่
ก็เนี่ยแบบเวลากินอย่างเงี้ยมันก็ตักเข้าปากงามงาม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ จะบอกให้ฟังว่าที่นี่ที่เขื่อนภูมิพลเนี่ยพอแรงดันน้ำดันเข้ามาใช่ไหมนี่ตรงนี้เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับใบพัดมันก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วได้
เย้ พี่เอ๋ยดูหน่อย
พอตรงนี้หมุนปุ๊บ
พี่เอ๋ยดูหน่อย
นี่ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนพอตรงนี้หมุนปุ๊บไดนาโมตรงนี้เนี่ยก็จะทำงานหมุนตามด้วยแล้วก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า มาดูการทดลองกันเลยไหม
อ่ะที่ไหนอ่ะ
โอเคไปตรงนู้นตรงนู้น
ไม่แล้วให้สังเกตอะไรยังไงอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะพอแรงดันจากน้ำเนี่ยมากระทำกับใบพัดตรงนี้แล้วใช่ไหมหรือว่าช้อนที่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยแล้วดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นจากตรงนี้อ้าวเกต
ตรงนี้เหรอ
ก็ได้
เออเห็นไหม ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาอย่างที่เขื่อนภูมิพลที่เราไปดูมาไงเห็นไหม
วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตได้ไปเที่ยวเขื่อนภูมิพล ได้รู้ว่าเขื่อนกับฝายแตกต่างกันที่ขนาดและความสูง และยังได้ความรู้เรื่องพลังงานน้ำที่สามารถเอามาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า แถมได้ความรู้เรื่องพลังงานศักย์พลังงานจลน์ที่มีอยู่ในน้ำตลอดเวลาอีกด้วย ในเก็ตเองก็สนุกกับการทดลองง่ายๆที่ในตั้มก็เอามาทดลองให้เล่นสนุกสนุกซะด้วย เรดวิทติดกองไทย การพายเรือตามกระแสน้ำนั้นจะช่วยผ่อนแรงแล้วก็ง่ายต่อการทรงตัวกว่าการพายเรือทวนกระแสน้ำซึ่งอันนั้นมันต้องออกแรงบังคับมาก เหนื่อยก็เหนื่อย แล้วเรืออาจจะคว่ำก็ได้ด้วย